มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หม่ำร่ำไห้ เล่าวันที่น้องสาวไม่ให้ยืมเงิน สุดท้ายหิ้วกระเป๋ามาขออยู่ด้วย ก่อนจะจากไปไม่มีวันกลับ กลั้นน้ำตาไม่อยู่จริงๆสำหรับตลกซุปตา หม่ำจ๊กม๊กที่ร่ำไห้เล่าถึงแววจ๊กม๊กน้องสาวของตัวเองนะคะ โดยที่เอ็มบุษราคำลูกสาวเผยคลิปที่เธอพาคุณพ่อมานั่งเล่าถึงคนรัก คนที่สนิทที่จากกันไปแต่ว่าใจยังคิดถึง โดยหนึ่งในนั้นมีแววจ๊กม๊กน้องสาวผู้ล่วงลับของเขาด้วย ซึ่งหม่ำเองได้ย้อนเรื่องราวให้ลูกสาวได้ฟัง เล่าช่วงชีวิตที่พาแววจ๊กม๊กน้องสาวมาเล่นตลกด้วยกัน แต่ว่าความหัวดื้อของแววทำให้หลายอย่างไม่เป็นอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ พร้อมกล่าวว่าถ้าแววเชื่อฟังพ่อก็จะกลายเป็นตลกพี่น้องที่ฮามากๆ แต่ความคิดมันสวนทางกัน จนบางทีก็คิดว่าไม่เหมือนพี่กับน้อง ก่อนที่จะเล่าเหตุการณ์สุดปวดใจบอกว่าครั้งหนึ่งตนเองไม่มีเงินในช่วงที่ภรรยาตั้งท้องสาวเอ็ม จึงได้ไปขอเงิน ยี่สิบ บาทกับแวว แต่ว่าแววกลับตอบกลับมาว่าก็ไปหางานทำสิ คำพูดนั้นทำให้หม่ำถึงกับน้ำตาร่วง และตั้งแต่นั้นมาไม่เคยขอเงินจากแววอีกเลย และอีกครั้งก็คือพี่ชายที่ออกเงินจัดงานวันเกิดให้เอ็ม ซึ่งเป็นพี่ชายของคุณหม่ำนะคะ ด้วยเงิน เจ็ดพัน บาท ตอนนั้นเขารวยมาก แต่หลังจากนั้นก็มาทวงตังคืน หม่ำเองจึงถามไปว่าไหนบอกว่าจะเลี้ยง พี่ชายหม่ำจึงบอกว่าตอนนี้ไม่มีแล้วขอคืน ทั้งที่ตอนนั้นหม่ำเองก็ไม่มีเงินเหมือนกัน แต่ก็ต้องทยอยคืนจนหมด จากนั้นหม่ำก็เล่าต่อว่าเหมือนใครบอกว่า ทำไมไม่ทำเหมือนที่เขาทำ เพราะว่าแววเองเวลาเลิกงานก็จะเที่ยว มีเงินเท่าไหร่ก็เที่ยวหมด มีทั้งดื่มทั้งของไม่ดี ในตอนนั้นตนเองก็ด่าเพื่อตักเตือนน้องสาวเสมอ โดยบอกว่าที่ด่าเพราะว่าอยากให้เป็นตลกหญิงที่มีคุณค่ากว่านี้ ทุกครั้งที่แววโดนจับหรือว่าไม่มีที่ไป ห้องพักแววถูกปิด เขาไม่ให้เข้า สุดท้ายก็ต้องหิ้วกระเป๋ามาขออยู่กับตนเอง ตอนนั้นตนเองถึงกับน้ำตาตกใน สุดท้ายหม่ำเองก็สุดจะกลั้นน้ำตาไหลออกมานะคะ ร่ำไห้พร้อมเล่าว่าตอนที่เห็นหน้าแววไม่มีที่ไป แววถือกระเป๋าบอกว่าขออยู่ด้วย เขาก็บอกว่าอยู่เลย แววอยู่ด้วยเกือบสองปีทุกอย่างก็เหมือนจะดีขึ้นสดใสขึ้น จนเจ็ดวันก่อนที่แววจะจากไป แววเองนวดให้หม่ำบอกว่าพี่อย่าเพิ่งจากไปนะ ให้ฉันไปก่อน ทำหน้าให้ฉันสวยๆนะ ก่อนเล่าถึงเหตุการณ์หลังจากนั้นเจ็ดวันว่าจู่ๆปกติ สิบเอ็ดโมง แววก็ต้องออกมาจากห้องแล้ว บ่ายสองยังไม่ออกมาก็ตังหงิดแล้วก็คิดว่าผิดปกติมาก เข้าไปในห้องแอร์ก็ยังเปิดอยู่ สั่งให้ทุบกระจกห้องน้ำเข้าไปก็พบว่าน้องสาวอีกคนร้องเสียงหลง จับไปที่ตัวของแววบอกว่าแข็งแล้ว ตอนนี้ตนเองรู้เลยว่าแววจากไปแล้วจริงๆ ก็ให้ทุกคนออกมา ตนเองโทรแจ้งหน่วยพิสูจน์หลักฐานมาที่บ้าน แล้วนั่งอยู่กับแววเป็นชั่วโมง นั่งลูบหัวน้องสาว คิดถึงตอนที่ด่าที่เตือน คิดถึงที่แววหิ้วกระเป๋าเข้ามา ตอนนั้นหม่ำเองก็น้ำตาไหล ถึงแววจะเกเร แต่ว่าสุดท้ายก็คือน้องตัดกันไม่ได้ ตอนเผายังจำได้ว่าตนเองร้องเสียงหลง อย่าเผาน้อง อย่าเผาน้อง และทิ้งท้ายนะคะว่า สอง ปีที่แววมาอยู่ด้วยดีมาก เหมือนคนกลับใจได้ ไม่ค่อยได้ด่าแล้ว พร้อมกับย้ำว่า ถ้าตอนนั้นแววเองคิดได้ แววก็จะไม่เป็นแบบนี้ หม่ำร่ำไห้เล่าถึงน้องสาวไม่ให้ยืมเงิน สุดท้ายหิ้วกระเป๋ามาขออยู่ด้วย ก่อนจากไปไม่มีวันกลับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ